เริ่มศึกษาภาษาอังกฤษต้องฝึกแกรมมาไหม จริงๆ เวลาเราเรียนภาษานะครับ มันมีแกรมมาอยู่ในตัวของมันอยู่แล้วนะครับ แกรมมา มันไม่ใช่สิ่งที่เราเอาจริงเราต้องเข้าใจก่อนว่าแกรมมานะครับ มันไม่ใช่ชื่อที่เราต้องรู้ มันไม่ใช่การที่สมองเราจะต้องแยกหมวดหมู่อะไรออกแบบเยอะแยะขนาดนั้นเหมือนที่เราเรียนในหนังสือ หรือเรียนในห้องเรียนที่เขาสรุปมาแล้วนึกออกไหมครับ แต่แกรมมาเวลาที่เราเรียนภาษามันคือความหมาย มันคือความหมายเลยนะครับว่าคือแกรมมามันคือตัวกำหนดความหมายของภาษาทุกๆภาษาเลยไม่ว่าจะไทยอังกฤษหรือภาษาอะไรก็ตามบนโลกใบนี้ จะมีแกรมมาอยู่เสมอนะครับ อ่ะอย่างเช่นอ่ะยกตัวอย่างอย่างเช่น ถ้าเราพูดว่าเขากำลังกิน เนี่ยคุณตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังกินอยู่เนี่ย เนี่ยคือแกรมมาหนึ่ง ที่ผมสอนทุกคนอยู่นึกออกไหมครับคำว่ากำลังกิน ต้องใช้แบบนี้ต้องเขียนแบบนี้ต้องเป็น is eating นะครับ ถ้า eat เฉยๆ ไม่ได้แปลว่ากำลังกิน โอเคไหม ถ้า eat the police officer eat เฉยๆอะไม่ได้แปลว่าเขากำลังกิน ถ้าจะพูดว่ากำลังกินเนี่ยต้องเป็น is eating เท่านั้น เนี่ย แกรมมา นึกออกไหมครับ แล้วสิ่งที่ผมกำลังสอนทุกคนอยู่ตั้งแต่บทแรกเลย ตั้งแต่ง่ายๆที่เราเรียนกันเลยจนมาถึงวันนี้ที่เรากำลังเรียนอยู่เนี่ยนี่ก็คือแกรมมานะ แต่ด้วยวิธีการสอนที่สอนยังไงให้พูดได้ มันก็จะต่างกันนะครับ การเรียนแกรมมาไม่ใช่การไปนั่งเปิดหนังสือแกรมมาแล้วก็ไปท่องว่ามันมีอะไรบ้าง แต่คือการเรียนแบบเนี้ย อยากจะพูดความหมายเนี้ย จะพูดว่ายังไง ก็พูดตาม แค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เริ่มเรียนใหม่นะครับ อย่าไปเปิดหนังสือแกรมมา ปิดไปเลยนะครับ ปิดไปเลยหนังสือแกรมมามาเรียนแบบนี้แทน โอเคไหม <laughs> มาเรียนกับผมแทน นะ อย่าไปเปิดหนังสือแกรมมาเพราะว่าอะไร เพราะว่าหนังสือแกรมมามันคือการที่ เขาสรุป ภาษาอังกฤษที่แบบ สมมตินะ ประโยคภาษาอังกฤษที่มีอยู่ประมาณแบบ ไม่รู้กี่หมื่น ไม่รู้กี่หมื่นประโยคนึกออกปะ ที่คนเราสามารถพูดได้ เขาสรุปหมื่นประโยคนั้นอะหมื่นหมื่นประโยคนั้นอะออกมาให้มันเหลือเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม นี่คือกลุ่มของประโยคนี้ นี่คือกลุ่มของประโยคนี้ คือกลุ่มของประโยคนี้ แล้วก็คำก็คือนี่คือกลุ่มของคำเหมือนเราเรียนมาทั้งเทอมในมหาวิทยาลัยอะแล้วตอนจะสอบเรามาเขียน mind map ว่าแบบอ่ะให้มันเป็นกลุ่มนี้กลุ่มนี้กลุ่มนี้อะไรเงี้ย ซึ่งถ้าคนที่ไม่เคยเรียนมาเลย ไม่ได้เข้าใจ10,000ประโยคนั้น แล้วมาเห็นแค่ตัวภาพ mind map ถามว่าเราจะเข้าใจไหม เราก็ไม่เข้าใจแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าอ้าวแล้วตอนที่จะไปพูดอะพูดยังไง นึกออกไหมครับ เหมือนกันเหมือนกันนะครับ เหมือนเวลาเราจะไปสอบอะเราดูชีตสรุปของเพื่อน แล้วเราไม่เคยตั้งใจเรียนมาเลย เราไปดูชีตสรุปของเพื่อนเราก็ไม่ get อยู่ดีนึกออกปะเพราะมันคือเพื่อนเขาเรียนมาแล้วเขาเข้าใจเขาสรุปออกมาให้มันเป็นกรุ๊ปเป็นกรุ๊ปเป็นกรุ๊ปนั่นนะคือแกรมมาการจัดแกรมมาเป็นหมวดหมู่นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปเปิดหนังสือแกรมมาเลยคนที่เพิ่งเริ่มเรียนนะครับส่วนคนใครที่เหมาะกับการเปิดหนังสือแกรมมาอย่างเช่น ผมนี่เองเป็นคนสอนภาษาอังกฤษ ผมจะต้องรู้ว่าอ๋อกลุ่มคำนี้เวลาเราสอนเราจะต้องเอามาอยู่ในหมวดนี้ เพื่อที่เราจะได้สอนนักเรียนให้เขารู้ได้ว่า เวลาที่เราจะพูดประโยคแบบเนี้ยเราจะใช้แกรมมาไหนมาสอน เราจะสอนยังไงให้เขาแบบอ๋อโอเคใช้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะย้ำแบบนี้วิธีการสอนก็คือ is eating จะพูดว่ากำลังต้องมีคำว่า is จะพูดว่ากำลังต้องมีคำว่า is แล้วก็ต่อด้วย ing เนี่ยแปลว่ากำลัง แค่นี้นี่คือการเรียนแกรมมาแค่นั้นพอ โอเค เพราะฉะนั้นจำแค่นี้และนี่แหละคือการเรียนแกรมมาเรียนต่อไปเลยโอเค